อย่าฟังในสิ่งที่เราอยากจะได้ยิน ฟังจากคนที่กล้าคิดกล้าฟัน respect ด้วยความเคารพ และคำถามสำคัญว่าแชมป์เชียร์ใครเห็นเชียร์ทั้งปืนสงกรานต์เชียร์ทั้งลิเวอร์พูลเชียร์ทั้งแมนยูเชียร์ทั้งไก่โคเรียนสเปอร์ ผมได้ให้สัมภาษณ์นะครับ แล้วผมคิดว่าจะเป็นการพูดที่จริงใจที่สุดสำหรับอินฟลูเอนเซอร์ว่าทำไมในบรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกคุณควรจะจัดไปเทหัวใจให้เลสเตอร์ซิตี้มากที่สุด ผมมีหลักฐาน ผมมีเหตุผล ผมจัดหนักจัดไปตรงใจเพื่อพี่น้องชาวไทย
FamBaLL LEiCESTER ครับ พูดถึง FamBaLL LEiCESTER หน่อยครับ
จริงๆเนี่ยผมสำหรับผมเนี่ยมันไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ผมเป็นน้ำเปล่านะครับ ผมเป็นผมเป็น family กับเลสเตอร์แล้ว และจริงๆ ผมก็คิดว่าเลสเตอร์อาจจะถ่อมตัวที่บอกว่าเป็นเพื่อน คือจริงๆ ผมว่าสิ่งที่เขาต้องการจะพูดก็คือ ผมคิดว่าเวลาเราเชียร์ใครเนี่ยมันควรจะเชียร์กันที่ความสัมพันธ์ ถ้าเกิดเลสเตอร์เล่นดีเนี่ยโอกาสที่สื่อหรือว่าพี่น้องชาวไทยจะมีโอกาส ที่จะได้ไปดูหรือสัมผัสนักเตะอย่างใกล้ชิดก็จะมากกว่าทุกสโมสร ผมเคยไปทำงานกับทีมในสเปน เยอรมัน อิตาลี ทั่วยุโรป อะไรก็แล้วแต่เนี่ยตราบใดคุณเป็นแฟนต่างชาติเนี่ยมันจะมีช่องว่าง แต่ที่เลสเตอร์ซิตี้เป็นที่ที่เขาให้เกียรติคนไทยเยอะที่สุด ฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าด้วยความใกล้ชิด อย่างน้อยขอเป็น friend มากสุดขอเป็น fam family ไปเลย
น้องวิวอะครับ
วิวเหรอคะก็ทีมของคนไทยเราก็ต้องเชียร์ไม่ว่าจะกี่ปีก็เชียร์ตลอดไปนี่ทำ
ถ้าเกิดพลังเชียร์คุณเยอะๆเลสเตอร์ซึ่งเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา ถ้าเราเชียร์นี่แค่เป็นอะไรเป็น friend
เป็น friend
ถ้าเป็น family ชนะไปแล้ว
แฟนๆ เออก็อยากให้เชียร์กันมากขึ้น แล้วก็ให้กำลังใจกันมากยิ่งขึ้นสนับสนุน เพื่อให้ก้าวต่อไปละเผื่อได้แชมป์อีก
คุณมาสัมภาษณ์แชมป์จัดไปเนี่ยผมพูดเหมือนคนอื่นไม่เป็นนะนะ ฉะนั้นคุณก็เอาความเอาความจริงตรงๆไปแล้วกัน ผมมีโอกาสไปคุยกับผู้บริหารของทีมยุโรปที่คนไทยเชียร์กันเยอะๆ เขาบอกเขารักคุณอะเวลาคุณไปเชียร์เขามันเป็นมารยาท แต่ลึกๆคำถามในใจซึ่งมันบาดหัวใจผมทุกครั้งคือความจริงเขาจะบอกว่าแล้วบ้านคุณไม่มีใครเชียร์ทำไมคุณต้องมาเชียร์เรา อันนี้คือสิ่งที่อยู่ในใจเขาจริงๆ แต่เขาพูดไม่ได้เพราะว่าเขาอยากได้ตังค์จากคุณ แต่อันนี้คือความจริงที่ผมสัมผัส ฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า ถ้าคุณรู้ความจริงนั้นแล้ว คุณจะเชียร์คนที่ใกล้ตัวหรือไกลตัว แต่ผมได้ตัดสินใจไปแล้วว่าผมจะเอาคนที่ใกล้ตัว และผมชื่อแชมป์ผมไม่เคยตัดสินใจอะไรผิดนะ
โอเค ขอบคุณครับ